ติดตามเรื่องราวของเชียงใหม่ด้วยกันที่นี่กับรายการ Chiangmai Variety Talk กับผมสราวุธแซ่เตี๋ยว นายกสมาคมธุรกิจท่องเที่ยวจังหวัดเชียงใหม่
ช่วง Variety Talk
แปดโมงสามสิบนาทีครับ กลับมาอยู่ด้วยกันต่อกับ Chiangmai Variety Talk ในช่วงของ Insurance Talk นะครับ คุณผู้ฟังยังสามารถติดตามรายการทางออนไลน์ได้นะครับที่ ดับเบิลยู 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 ดอท เชียงใหม่เรดิโอ ดอท คอม นะครับ แล้วก็ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท CMV Media ดอท คอม สำหรับการติดตามรายการย้อนหลัง รวมถึงฝากข่าวประชาสัมพันธ์ได้ที่หน้าแฟนเพจของเราด้วยนะครับ ดับเบิลยู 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 ดอท เฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช เชียงใหม่ Variety Talk ด้วยครับ ก่อนที่จะไปคุยกับคุณสุกลจุมปามันนะครับ เรื่องของนักคณิตศาสตร์ประกันภัยมีข่าวฝากประชาสัมพันธ์สักนิดหนึ่งจาก Promenada นะครับ กิจกรรมที่ชื่อว่า นิทรรศการ Born Again นะครับ ผลงานการออกแบบของนักศึกษาชั้นปีที่สี่ สาขาศิลปะไทยคณะวิจิตรศิลป์ของมช.บ้านเรานี่เองนะครับ วันที่ สิบแปดถึงยี่สิบ กุมภาพันธ์ครับ ที่ลานกิจกรรมอาคาร A ชั้นหนึ่งนะฮะ เรียนเชิญได้นะครับ ไปดูผลงาน ทางด้านศิลปะของนักศึกษานะครับ พวกการออกแบบเฟอร์นิเจอร์ การออกแบบเครื่องแต่งกาย เครื่องประดับอะไรต่างๆนะครับ แล้วก็คุณคุณที่สนใจอยากจะไปท่องเที่ยวนะครับ เทศกาลที่ชื่อว่าเที่ยวทั่วไทยไปทั่วโลก ยี่สิบถึงยี่สิบสาม กุมภาพันธ์นี้นะครับ จัดเต็มเลยนะครับ ที่ชั้นหนึ่ง อาคาร B หน้าร้านยูนิโคลนะครับ ศูนย์การค้า พรอเมนาดา รีสอร์ทมอลล์ เชียงใหม่ครับ เอาละครับ เข้าสู่ช่วงของ Insurance Talk นะครับ กับคุณสุกลจุมบามันครับ
ช่วง Insurance Talk ตอบข้อสงสัยเรื่องประกันภัยแบบครบวงจร ดำเนินรายการร่วมโดย คุณสุกลจุมปามัน
สวัสดีครับคุณสุกลครับ
ครับสวัสดีครับคุณเอกครับ
ครับผมฟังเกริ่นเกริ่นมาแล้วนะครับ เมื่อวันสองวันก่อนนะครับ เรื่องของอาชีพมหัศจรรย์ตัวนี้นะครับ
ครับ
อยากจะกลับไปเรียนหนังสือใหม่แล้วก็ <laughs> ไปเรียนคณะนี้ถ้ามีในสมัยก่อนนะครับ เรื่องราวเป็นยังไงบ้างครับ
ก็เป็นผลมาจากเมื่อประมาณเดือนที่ผ่านมาฮะผมผมเห็นเด็กเอ่อ
ครับ
เรียนแล้วก็ ทราบผลโควต้ากันคนนั้นก็ติดนี่คนนี้ก็ติดที่นั่น
ครับ ครับบางคนก็ติดไม่ติดอ่า
แล้วก็มีบางไม่ติดอ่าพอไม่ติดปุ๊บเอ๊ะไม่รู้อยากเรียนอะไร
ครับ
ผมก็มานั่งคิดว่าเอ๊ะจริงๆแล้วเราเคยผ่านหูผ่านตาเรื่องนี้มาแล้วแล้วเราก็อยู่ในวงการนี้นะครับก็เลยว่า
ครับ ครับ
อันนี้น่าจะเป็นทางเลือกหนึ่งของน้องๆนะครับที่ ชอบเรียนคณิตศาสตร์
อืม
นะครับก็คือคณิตศาสตร์ประกันภัย
ฟังชื่อก็รู้นะฮะอาชีพ
ครับ ครับต้องชอบเรียนคณิตศาสตร์ก่อนนะครับส่วนใหญ่เนี่ยเราจะรู้กันว่าคนที่เรียนคณิตศาสตร์เก่งๆเนี่ยส่วนใหญ่จะไปเป็นวิศวะวิศวกร
ฮะ ครับ อ่าจะไปทางโน้นซะหมด
นะครับ ทีนี้ ผมอยากจะขอกล่าวให้ทราบก่อนเกริ่นให้ทราบก่อนว่า คณิตศาสตร์ประกันภัยคืออะไรนะครับ
ครับ
คณิตศาสตร์ประกันภัยหรือ Actuarial Science นะครับเป็นสาขาวิชาที่ผลิตนักคณิตศาสตร์ประกันภัย หรือเรียกว่า Actuary นะครับ
ครับ
ทำหน้าที่คาดคะเนความเสี่ยงที่อาจเกิดขึ้นในอนาคต โดยทำให้เหตุการณ์ในอนาคตเป็นเหตุเป็นผลในรูปของการเงิน
ครับ ครับ
นะครับ โดยพัฒนาตัวแบบทางคณิตศาสตร์มาประเมินสถานการณ์ทางธุรกิจ
ครับ
โดยคิดถึงความไม่แน่นอนของเหตุการณ์
ครับ
ความสามารถที่จะวิเคราะห์เหตุการณ์ในอดีต ประเมินความเสี่ยงในปัจจุบัน และสร้างโมเดลคาดการณ์เหตุการณ์ที่อาจเกิดขึ้นได้ในอนาคต ซึ่งก็ทำงานในองค์กรซึ่งที่แตกต่างกัน ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของบริษัทประกันชีวิต บริษัทให้คำปรึกษา
ครับ
บริษัทประกันวินาศภัย และรวมถึงบริษัทการเงินอื่นๆด้วยนะครับ
ครับ
ผมยกตัวอย่างง่ายๆ เอาเอาที่เราใกล้ๆตัวเราเห็นในโฆษณาทีวี
ครับ
นะครับ พอมีบริษัทหนึ่งออกแผนประกันบอกว่าอาวุโสโอเค
อืม
อีกไม่นานมีบริษัทโน้นนี้นั้นที่ที่ออกมา
ก็ออกเหมือนกันใกล้เคียงคล้ายๆกัน
ฮะคุณคุณคุณเอกเห็นไหมฮะว่ามันมีอะไรมีอะไรมีอะไรที่มันแปลก
ค่ะเห็นฮะเห็นเห็น ครับ
เขามองเห็นอะไรฮะ
ฮะ
คืออย่างนี้ฮะเอ่อมีข้อมูลมาว่าในอนาคตเราเนี่ยในประมาณอีก ห้าถึงสิบ ปีข้างหน้าเนี่ยเราจะมีผู้อาวุโสเพิ่มขึ้นจำนวนมาก
เป็นสังคมคนแก่ประมาณนั้น
ผม ใช่ผมผมเคยยินได้ยินคุณเอกเกริ่นในบางวันผมจำไม่ได้ว่าวันไหนว่า
ครับ
มีสถิติว่ามีมีกรมการแพทย์เนี่ยเขาออกมาประกาศว่าต่อไปในอนาคตเราจะคล้ายๆกับญี่ปุ่นก็คือเราจะมีคน
สังคมผู้สูงอายุ
ครับเราจะมีคนอายุยืนมากขึ้น
ครับ
ด้วยเหตุอะไรก็แล้วแต่ซึ่งเกิดจากเกิดจากการรักษาของแพทย์ที่ดีหรือการกินดีอยู่ดีหรือการเอาใจใส่สุขภาพ
ครับ ครับ
เห็นไหมฮะว่าอันนี้มันเป็นสถิติ
ครับ
พอเป็นสถิติปุ๊บเนี่ยนักคณิตศาสตร์หลายคนก็อาจจะมองเห็นว่าตรงเนี้ยมันเป็นช่องทางช่องทางหนึ่ง
ครับ
ซึ่งสามารถจะคิดแบบประกันภัยได้ซึ่งมันนอกเหนือจากนี้เนี่ยมันมีเหตุเหตุผลประกอบหลายอย่างอย่างในอดีตที่ผ่านมาอาจจะมีแผนนี้อยู่แต่น้อย
ครับ ครับ
นะครับแล้วก็ไป make money กับกลุ่มกลุ่มอื่นหรือได้ไปขายประกันไปเน้นกับกลุ่มอื่นไม่เคยมาเน้นกับกลุ่มนี้
ครับ
นะครับแล้วพอมีสถิติตัวนี้ขึ้นมาที่เป็นที่อ้างอิงได้กลุ่มผู้สูงอายุก็จำเป็นต้องซื้อประกันแล้วกลุ่มผู้สูงอายุนี้มีสตังค์ซะด้วยเพราะเป็นวัยเกษียณที่มีเงินสะสม
ครับ ครับ
อย่างเงี้ยฮะแล้วก็มองไปในอนาคตว่าอ่ะกลุ่มนี้เนี่ยถ้าอยากจะจ่ายเงินเนี่ยเขาคงจ่ายแบบมีเหตุผลแล้วจุดไหนที่เขาอยากได้
อืม อืม ครับ
นะครับแบบแผนอาวุโสโอเคในแต่ละบริษัทเนี่ยบางอาจจะบางอันบางบริษัทอาจจะไม่ได้เรียกว่าอาวุโสโอเคอาจจะเป็นแบบแบบนั้นแบบนี้ซึ่งซึ่งเน้นผู้อาวุโส
ครับ
นะครับเอ่อเขาก็จะมองว่าไม่ได้เน้นอาจจะไม่เน้นเรื่องเวลาเสียชีวิตไปแล้วจะได้เงินเยอะ
ครับ
เพราะว่ามีเงินพอพอควรอยู่แล้วแต่อาจจะเน้นเรื่องของการของค่ารักษา
ครับ
หรือเน้นของเรื่องของเอ่อการที่พอต้องนอนโรงพยาบาลแล้วต้องต้องมีรายได้
ครับ
อ่าอย่างนี้เป็นต้นนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยฮะเป็นเป็นตัวที่เป็นองค์ประกอบที่นักคณิตศาสตร์ประกันภัยเนี่ย
ครับ
จะนำมาคิด หรือผมยกอีกหนึ่งตัวอย่างนะฮะอย่างเช่น
อืม
เดี๋ยวนี้เรามีรถหลายแบบมากในท้องตลาดไม่ว่าจะเป็นรถเก๋งเล็กหรืออีโคคาร์ทั้งหลายนะครับเรามีรถเก๋งปกติรถขนาดกลาง
ครับ อืม
รถขนาดใหญ่ที่เป็นเก๋งขนาดใหญ่เช่นรถยุโรปทั้งหลายแหล่ รวมไปถึงรถ เอส ยู วี
ครับ
หรือรถอเนกประสงค์
ครับ
นะครับ ถามว่าทำไมรถพวกเนี้ยกลุ่มการคิดเบี้ยเนี่ยมันถึงไม่เหมือนกัน
ครับ
เพราะนักคณิตศาสตร์ประกันภัยเขาคิดมาแล้วฮะว่า
อืม
ความเสี่ยงมันต่างกัน
ครับ
ผมยกตัวอย่างเช่น รถ เล็กเช่นรถอีโคคาร์เนี่ยเมื่อเทียบกับรถยุโรปขนาดใหญ่
ครับ
อัตราเบี้ยประกันแพงกว่านะฮะ
อืม
เอายกตัวอย่างเช่นรถยุโรปเช่น บี เอ็ม ดับเบิลยู หรือ Volvo เนี่ย
ครับ
ที่เป็นรถขนาดใหญ่เนี่ย
ครับ
ซึ่งผู้บริหารส่วนใหญ่นิยมใช้ราคาคันหนึ่งตั้งแต่ สองถึงสาม ล้านขึ้นไปเนี่ย
ครับ
เมื่อมาเทียบกับรถอีโคคาร์ซึ่งคันประมาณไม่เกิน ห้าแสน เนี่ย
อืม
อัตราเบี้ยผมพูดถึงอัตรานะฮะ พวกอีโคคาร์แพงกว่า
ครับ
แต่ด้วยความที่ทุนประกันเขาต่ำไงฮะ
อือฮึ
ก็เลยมองว่าเบี้ยไม่แพงจริงๆแล้วเนี่ยถ้าดูที่อัตราแล้วอัตราพวกนี้แพงกว่า
ครับ ถ้าเทียบทุนประกันอย่างเช่นต่อแสนกี่บาทอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ
ใช่ อ่าอย่างนั้นอ่ะเพราะเพราะอย่างนั้นฮะเหตุผลก็ฮะเหตุผลก็คือว่ารถกลุ่มนี้เนี่ยผลิตด้วยวัสดุราคาถูก
ครับ ครับ
แล้ว รถพวกนี้เนี่ยเป็นรถเล็ก
ครับ
สังเกตว่ารถบางยี่ห้อผมไม่เอ่ยชื่อยี่ห้อนะฮะเบาะหลังห่างจากกระจกหลังไม่ถึงคืบอะ
ครับ อืม
ถูกไหมฮะนั่นแปลว่าถ้าถูกชนท้ายนี่
ฮะ ก็คือถึงเลยฮะถึงถึงห้องโดยสารเลยนะฮะ
ถึงเบาะถึงคนเลย ถึงห้องโดยสารเลยแล้วคนนั่งหลังนี่เจ็บเลยนะฮะ
ครับ ครับ
กับรถเก๋งเอารถเก๋งปกติไม่ต้องว่ารถเก๋งใหญ่
ครับ
รถเก๋งขนาดกลางทั่วๆไปเนี่ย
ครับ
นะฮะชนท้ายยังไงก็ไม่ถึงคนคนคนนั่งหลัง
ครับ ครับ
นะครับนอกจากชนด้วยรถใหญ่แล้วก็แรงจริงๆซึ่งไม่ค่อยมี
อืม
แต่แต่รถที่เป็นอีโคคาร์ทั้งหลายที่มีเบาะห่างจากเบาะหลังห่างจากกระจกหลังเนี่ยไม่ถึงสองคืบอะ
ครับ
ถ้าชนคือฉีกขาดแล้วก็เพราะว่าทำส่วนใหญ่วัสดุส่วนใหญ่เนี่ยเป็นเป็นพลาสติกกับไฟเบอร์
ครับ
แล้วชนปุ๊บเนี่ย คือเห็นชัดๆเลยว่า กันชนเนี่ยฉีกขาดแล้วก็แรงกระแทกเนี่ยส่งไปถึงเบาะหลังเลย
ครับ
ถ้าด้านหน้าถ้าเกิดชนก็คือชนแรงหน่อยปุ๊บเครื่องแตกเลย
ฮะ
เพราะว่าเพราะว่าเบาะบางฮะ
ครับ
ด้วยเหตุนี้ฮะมันเป็นองค์ประกอบว่า พวกนี้ฮะทำให้ เกิดความเสี่ยง
ครับ
บริษัทมีโอกาสที่ถ้าจะต้องจ่ายเมื่อเกิดอุบัติเหตุหนึ่งครั้งเนี่ยจะเป็นจำนวนครั้งและที่แพงและสูงกว่ารถขนาดใหญ่
นี่คือหน้าที่ของนักคณิตศาสตร์ประกันภัยที่จะต้องคำนวณ
ใช่ครับ ใช่ครับ
ใช่ไหมฮะความเสี่ยงต่างๆทำไม
ใช่ครับ
บ้านหลังนี้ต้องแพงกว่าบ้านหลังนี้
ครับ
ทำไมรถคันนี้ค่าเบี้ยประกันต้องแพงกว่ารถคันนี้
ใช่ครับ
ทำไมแบบประกันแบบนี้สำหรับคนอายุน้อยเบี้ยทำไมถึงแพงกว่าคนหนุ่มสาว
โดยการใช้หลักคณิตศาสตร์และสถิติมาเกี่ยวข้อง
ประมาณนั้น ครับ
นะครับบางคนอาจจะบอกว่าเป็นนัก
ครับ
พยากรณ์
อืม
ศาสตร์ศาสตร์หนึ่งโดยใช้เป็นเป็นการพยากรณ์โดยใช้หลักการทางคณิตศาสตร์และสถิติศาสตร์
<laughs> ครับ ครับ ครับ
นะครับ อาชีพนี้อาจจะไม่ค่อยคุ้นหูนะฮะแต่ว่า ผมไปเจอมาในผู้จัดการออนไลน์บอกว่า
ครับ
อาชีพนี้เรียนไปยังไงก็มีงานทำแถมรายได้ปีละเกือบหกล้านบาท
อืม โอ้
นะครับ แต่ก็ไม่ได้เป็นกันง่ายๆนะครับ จากบทสัมภาษณ์ของคุณพิเชษฐ์เจียรมณีทวีสินนะครับเป็นนักคณิตศาสตร์ประกันภัยของ บริษัท เอ ไอ เอ
ครับ
นะครับ บอกว่า เจ้าหน้าที่ที่เป็นนักคณิตศาสตร์ประกันภัยเนี่ย จะต้องทำงานค่อนข้างหนักนะฮะแล้วก็ต้องวิเคราะห์ความเสี่ยงให้กับบริษัท
อือฮึ
โดยการนำคณิตศาสตร์มาจำลองอนาคต
ครับ
ยกตัวอย่างอย่างเช่นสองบวกหนึ่งได้สาม
อืม
นะครับก็มองว่าสองน่ะมาจากไหนหนึ่งมาจากไหน
ครับ
แล้วเราใช้สี่ลบหนึ่งได้สาม ได้ไหมก็ได้
อืม อืม
เพราะว่าเป้าประสงค์คือสาม นะครับและถ้าเกิดเป้าประสงค์ที่เป็นสามเนี่ยคือผลกำไร
ครับ
เราต้องการให้มันโตขึ้นจากสามเป็นสี่เป็นห้าเป็นหกเนี่ย จะทำยังไง
ครับ
นะครับอันนี้เป็นสิ่งที่นักคณิตศาสตร์ประกันภัยเนี่ยเขาคิด
อืม
นะครับ แล้วเมื่อคิดแบบออกประกันภัยออกมาแล้วเนี่ยเขาจะแบ่งกลุ่มของเขาออกเป็นสองกลุ่มกลุ่มแรกคือกลุ่มที่อยู่ฝ่ายฝ่ายด้านหน้า
ครับ
นะฮะ คือ front ด้าน front ว่างั้นเถอะ อีกกลุ่มหนึ่งเป็นกลุ่มที่วิเคราะห์อยู่ด้านหลัง พอออกแบบมาแล้วเนี่ย
อืม
ฝ่ายคณิตศาสตร์ประกันภัยที่อยู่ฝ่ายด้านหน้าเนี่ยเขาก็จะเขาก็ต้องมานั่งคิดอีกว่า
ครับ
จะจะใช้วิธีการอย่างไร ในการที่ให้ฝ่ายขายเนี่ยขายได้
ครับ
และขายให้ถูกกลุ่มที่เขาต้องการ
ไม่ใช่ว่าออกแบบประกันแบบมีเหตุมีผลออกมาแล้วแบบดีหมดแต่ดูแล้วลักษณะน่าจะขายยากอันนี้ก็ไม่ตอบโจทย์ของบริษัทด้วยใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ ใช่ครับ ต้องต้องทำให้ฝ่ายขายเนี่ยเขาขายได้
ครับ
แล้วจุดไหนเป็นจุดที่เขาควรจะเป็น เอาไปเป็นจุดขายให้ลูกค้า
มันเป็นจุดเด่นของแบบนี้อะไรเงี้ยนะฮะอืม
ใช่ครับ แล้วฝ่ายที่เป็นฝ่ายหลัง
ครับ
นะครับด้วยเหตุที่การประกันชีวิตเนี่ยมันเป็นการประกันระยะยาว
ครับ
ไม่ได้ว่าขายวันนี้แล้วเลิกไปอีกปีหนึ่งจบเหมือนประกันภัยไม่ใช่
อ่า ครับ
เขาต้องดูว่าการประกันชีวิตเนี่ยมันเป็นการลงทุน
ครับ
นะครับพอออกแบบอันนี้ออกไปปุ๊บเนี่ย มีการเคลมเข้ามาเยอะไหมแล้ว
อืม
เอ่อเงินที่ได้จากการขายเนี่ย เข้ามามากเพียงพอที่จะเอาไปลงทุนต่อหรือเอาไปขยายธุรกิจอย่างอื่นอีกหรือเปล่า
ครับ
แล้วเอามาบริหารความเสี่ยงต้องตั้งกองหนึ่งเอาไว้บริหารความเสี่ยงเพื่อเพื่อเอาไว้จ่ายเคลม
ครับ
ตั้งอีกกองหนึ่งเอาไปลงทุน
ครับ
ในตลาดหุ้นหรือตลาดหลักทรัพย์สุดแล้วแต่
ครับ
เห็นไหมฮะว่ามันมันซับซ้อนมากเลยทีเดียว
แสดงว่าคนกลุ่มเนี้ย ที่เขาเขาจะเข้าไปเป็นนักคณิตศาสตร์ประกันภัยเนี่ยไม่ใช่ว่าทุกคนจะเป็นได้ต่อให้เก่งคณิตศาสตร์แต่ไม่ใช่ว่าคนเก่งคณิตศาสตร์ทุกคนจะเป็นได้ต้องมีการผ่านการอบรมในเรื่องนี้โดยเฉพาะหรือต้องมีการสอบอนุญาตไหมครับ
ครับ ใช่ครับ ใช่ครับอันนี้ถ้าจะว่าไปแล้วแทบจะไม่ต่างจากทางแพทย์หรือทนายความเลย
อ่า ครับ ครับ
นะครับจะต้องมีการสอบเหมือนคล้ายๆกับใบประกอบโรคศิลป์นะฮะ
อืมครับ
ของคณิตศาสตร์ประกันภัยเนี่ยจะมีอยู่สิบ สิบลำดับขั้น
โอ้โห
นะครับแล้วต้องสอบผ่านทางคปภ.ด้วย
ฮะ ครับ
นะครับ
ครับ
ถ้าท่านสอบผ่านหนึ่งขั้น นะครับก็จะได้เงินเพิ่มขั้นละห้า ห้าพันบาท
สำหรับเป็นเงินเดือนประมาณนี้
สำหรับเป็นเป็นเป็นเหมือนคล้ายๆว่าค่าเข็ม
เหมือนกับเป็นค่า ค่าเข็มค่าตำแหน่งค่าอะไรประมาณนั้นน่ะนะฮะ
ถ้า อ่าใช่ครับ ถ้าถ้าครบสิบก็คือได้ห้าหมื่น
ครับ ครับ
เป็นเงินเพิ่มจากเงินเดือนปกตินะฮะซึ่งต้องได้
ครับ ครับ
เอ่อ ผมเข้าไปดูในเว็บไซต์ของคปภ.นะฮะหรือคณะกรรมการกำกับส่งเสริมกิจการประกันภัยเนี่ย
ฮะ ครับ
มีคนที่ลงทะเบียน ถูกต้องนะฮะเพราะว่าต้องลงทะเบียนถูกต้องนะฮะแล้วก็สอบผ่านด้วยนะครับได้รับใบอนุญาตเนี่ย
ครับ ครับ
ในฝ่ายของประกันชีวิตมีประมาณหกสิบเอ็ดคน
ทั่วประเทศนะฮะทั่วประเทศ
นะครับ ทั่วทั่วประเทศนะฮะมีหกสิบเอ็ดคนแล้ว หนึ่งในสามเป็นชาวต่างชาติ
โอ้
นะครับคนไทยมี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 ประมาณสักยี่สิบ
ประมาณ ยี่สิบ ประมาณ ฮะฮะ
อีกอีกสิบเป็น เป็นต่างชาติ
ครับ
แล้วในฝ่ายวินาศภัยมีสี่สิบคน
ครับ
อันนั้นเกือบครึ่งหนึ่งเป็นต่างชาติ
โอ้โห มองมุมหนึ่งคือ โอ้เราจะไปแทรกตรงไหนได้อะไรเงี้ยนะแต่มองอีกมุมหนึ่งคือ
จริงๆแล้วคือ
คนไทยเรายังมีโอกาสอีกเยอะนะฮะที่จะได้เข้าไป
ยังมีโอกาสอีกเยอะครับเพราะว่า
ตอนนี้
คุณพิเชษฐ์เนี่ยฮะซึ่งเป็นนักคณิตศาสตร์ประกันภัยอยู่ เอ เอ เนี่ย บอกว่าตอนนี้ เอ ไอ เอ เนี่ยผมฟังจากบทสัมภาษณ์ของเขานะฮะเขา เอ ไอ เอ ใช้ตอนนี้มากกว่าสิบคน
ครับ
แล้วเขาบอกว่าการันตีรายได้เนี่ย หกล้านต่อปี ก็เฉลี่ยเดือนละห้าแสนนะฮะ
โอ้โห
ซื้อบ้านเดือนละหลังก็ได้บ้านหลังเล็กๆนะฮะ
เออแน่อย่าพูดเรื่องนี้เลยครับเรื่องบ้านหลังเล็กๆเดือนละหลังเนี่ย
นะครับ
<laughs> อันตราย
ครับ
<laughs> ครับ
ก็ จะเห็นได้ว่าอันนี้เป็นอาชีพที่ที่ต้องการมากนะครับ
ครับ อืม
ก็มีข้อมูลจากคุณพันพรทัพรังสีนะครับรองกรรมการผู้จัดการใหญ่อาวุโสบริษัทไทยพาณิชย์นิวยอร์กไลฟ์นะครับ
ครับ ครับ ครับ
ก็เขากล่าวไว้ในวงเสวนาวิทยาศาสตร์ทำเงินวงเล็บประกันไม่ตกงานเมื่อเดือนพฤศจิกายนที่ผ่านมานะครับ
ครับ
เขาบอกว่าไทยพาณิชย์นิวยอร์กไลฟ์เติบโตแบบก้าวกระโดดมาตลอดสิบปีนะฮะแล้วก็มีอัตราการถือครองกรมธรรม์อยู่ค่อนข้างสูงนะฮะผมไม่ลงรายละเอียด
ครับ
แต่บอกว่า อุตสาหกรรมประกันภัยระดับโลกและในระดับประเทศของเรานะฮะ
ครับ ครับ
ขาดแคลนนักคณิตศาสตร์ประกันภัย ซึ่งเป็นที่ต้องการของทุกบริษัท พร้อมทั้งรับรองว่าผู้ที่เรียนด้านนี้ ไม่ต้องหางานทำเพราะจะมีคนเข้าไปหาเอง
มารอเลยนะฮะ
ครับโดยอัตราเงินเดือนจะเพิ่มค่าจ้างในส่วนเป็นในส่วนที่เป็นสาขาที่ขาดแคลนให้ด้วย
ครับ
คือหมายความว่า
อืม
บริษัทอาจจะตั้งเงินเดือนไว้ให้ สมมุติว่าแสนหนึ่ง
ครับ
ด้วยความที่ด้วยความที่เป็นเป็นสาขางานที่ขาดแคลน
ครับ
ก็เลยเพิ่มเงินในส่วนนี้ให้ด้วยเป็นเงินพิเศษ
สำหรับสำหรับคุณที่ถือว่าเป็นบุคลากรที่กำลังเป็นที่ต้องการในอาชีพที่ขาดแคลนประมาณนี้
ใช่ครับ ใช่ครับ
โอ้โห
นั่นนั่นก็แปลว่านี่ยังไม่รวมเงินค่าลำดับขั้นที่เขาไปสอบที่กรมประกัน
ได้เรื่อยๆเลยนะ up level ตัวเองขึ้นเรื่อยๆเนี่ยนะครับอืม
ฮะฮะ ใช่ครับ เอ่อผมดูในเว็บไซต์ของคปภ.ดูแล้วเอ่อในการสอบหนึ่งครั้งเนี่ยเขาจะอยู่ได้สองปี
ครับ ครับ
ใบอนุญาตนะฮะนั่นแปลว่าทุกสองปีเนี่ยเขาต้องกลับไป
ฮะ
ไปสอบใบอนุญาตหรือไปสอบเพิ่มขั้นของเขาเนี่ยเรื่อยๆทุกสองปี
ครับ ซึ่งนั่นก็คือการอัปเกรดความรู้ที่อาจจะมีการเปลี่ยนแปลงอะไรไปเรื่อยๆนะฮะ
ใช่ครับ
ในความเสี่ยงในหลักทางคณิตศาสตร์อะไรอย่างที่คุณสุกลแจ้ง
ใช่ครับ
ททีนี้ สมมุติว่ามีเด็กคนหนึ่งตอนนี้กำลังอยู่มัธยมปลาย
ครับ
อยากจะเรียน
ครับ
ในเรื่องของการเป็นนักคณิตศาสตร์ประกันภัยเนี่ยนะฮะ
ครับ
เตรียมตัวยังไงครับต้องยังไงดี
ครับก็จะอยากเรียนอย่างนี้ครับว่า ในบ้านเราเนี่ยตอนนี้ มีเรียนยังไม่เยอะนะครับ
ครับ
ในเชียงใหม่นี่ไม่มีเลย
อ่าเชียงใหม่ไม่มีเลยฮะ
เชียงใหม่ไม่มีเลยนะครับแต่ที่ที่กรุงเทพเนี่ย
ครับ
แน่ๆเลยก็คืออันดับแรกอยู่ที่ภาควิชาคณิตศาสตร์
ครับ
คณะวิทยาศาสตร์มหาวิทยาลัยมหิดลนะครับได้เปิด
อันนี้อันนี้เป็นเจ้าแรกเลยนะที่เปิดใช่ไหมครับ
เจ้าแรกครับ ได้ได้เปิดหลักสูตรวิทยาศาสตร์บัณฑิต สาขาคณิตศาสตร์ประกันภัยนะฮะแล้วต้องเป็นหลักสูตรนานาชาติด้วยเพราะว่าต้องใช้ภาษาค่อนข้างเยอะเพราะว่าการที่เป็นนักคณิตศาสตร์ประกันภัยเนี่ยจะต้องให้คำปรึกษา
อืม ครับ
และถ้าเกิดบางบริษัทที่เป็นเป็น พูดง่ายว่าถ้าอยากได้เงินเยอะๆแล้วทำงานกับบริษัทฝรั่งเนี่ย
ครับ ครับ
จะยิ่งได้เงินเยอะไปอีกเพราะฉะนั้นถ้าเรียนเป็นภาษาอังกฤษจะยิ่งได้เปรียบ
ครับ ครับ ครับ
นะครับ ก็ได้เปิดมหิดลเนี่ยได้เปิดหลักสูตรนี้ในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง นะฮะโดยมีศาสตราจารย์ดอกเตอร์ ยงวิมลเลนบุรีนะครับนักวิทยาศาสตร์ดีเด่นประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบ เป็นผู้อำนวยการศูนย์ความเป็นเลิศด้านคณิตศาสตร์และเป็นประธานหลักสูตรนี้นะครับ แล้วอีกที่หนึ่งตอนนี้ที่ผมทราบก็คือว่าคณิตศาสตร์ประกันภัยเนี่ยอยู่ใน คณะสถิติศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย
ครับ
นะครับอยู่ในเป็นเป็นแขนงหนึ่งในคณะสถิติศาสตร์
ครับ
นะครับซึ่งอันนี้ก็สอนโดยตรงเหมือนกัน
ครับ
นะครับนอกเหนือจากทางมหิดล
อืม
แล้วก็อีกที่หนึ่งคือที่ธรรมศาสตร์ นะธรรมศาสตร์ผมได้ยินผมผมเจอในข้อมูลว่ามีแต่ว่า ลงในคณะไหนยังไงนี่อันนี้คงขอติดไว้ก่อนแล้วกันนะครับ
ครับ ครับ
ก็หลักๆแล้วก็จะมีที่มหิดลมีที่ธรรมศาสตร์แล้วก็มีที่จุฬา
เห็นชัดๆนะฮะ
ครับ
ที่เห็นชัดๆอืมอันนี้ก็ถือว่าเป็นอาชีพอีกอาชีพหนึ่งที่น่าสนใจ แต่ว่าก็อย่างที่บอกนะครับ ไอการที่เราจะเอ่อ เข้าไป มีส่วนร่วมนะฮะในอาชีพดีๆอย่างนี้ได้เนี่ยนะครับ ก็ต้องอาศัยการเตรียมตัวความตั้งใจจริงนะครับแล้วก็ไม่ใช่ว่าจบมาปั๊บนะจะยังไงจบมาเราก็ยังต้องมีการสอบเพื่อรับใบอนุญาตอยู่ดี
ใช่ครับ ใช่ครับเหมือนเหมือนหมอฮะคือถ้าเป็นแพทย์เป็นเป็นแพทย์หรือเป็นหมอเนี่ย
ครับ ครับ
พอเจอปุ๊บต้องมีใบประกอบโรคศิลป์ใช่ไหมฮะแต่ทีนี้พอจะ
ครับ ครับ
จะจะแตกแขนงออกไปเช่นอาจจะไปเป็นหมอที่เชี่ยวชาญด้านด้านสมอง
ครับ
ก็ต้องไปเรียนเพิ่ม
สอบเฉพาะทางประมาณนี้
อ่าต้องต้องไปเรียนเพิ่มพอไปเรียนเพิ่มมาปุ๊บก็ต้องไปมาสอบอีก
ครับ ครับ
เพื่อเพื่อจะเป็น ผู้เชี่ยวชาญด้านด้านสมอง
ครับ
นะครับ หรืออีกท่านหนึ่งอาจจะไปทำเรื่องเกี่ยวกับกระดูกและข้อ
ครับ
พอไปเรียนเพิ่มมาปุ๊บก็ต้องมาสอบเพิ่มอีกในส่วนของการเป็น
ครับ
ผู้เชี่ยวชาญด้านกระดูกและข้อ
ครับ เจอแล้วครับพี่สุกลครับเดี๋ยวขออนุญาตแชร์เลยนะฮะ
ครับ
คณะพาณิชยศาสตร์และการบัญชีภาควิชาสถิติสาขาประกันภัยจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยอันนี้อันแรกนะฮะ
อ่า อันนี้อันที่อยู่ตรงคณะสถิติครับ
อันที่ ครับอันที่สองครับคณะวิทยาศาสตร์สาขาคณิตศาสตร์ประกันภัยมหาวิทยาลัยมหิดลอันนี้เป็นเจ้าแรกที่เปิดในบ้านเรา
อ่า ใช่ครับ ใช่ครับ
คณะวิทยาศาสตร์สถิติธุรกิจประกันภัยมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีพระจอมเกล้าพระนครเหนือครับ
อ่าอันนี้ผมยังยังไม่มีข้อมูลฮะ
ครับ คณะวิทยาศาสตร์และก็เทคโนโลยีสาขาสถิติของมธรรมศาสตร์
อ่าธรรมศาสตร์มีแน่นอนครับ
นะครับ คณะวิทยาศาสตร์สาขาคณิตประยุกต์พระจอมเกล้าลาดกระบังครับ
อ่า
คณะพาณิชยศาสตร์และการจัดการสาขาวิชาการประกันภัยและการจัดการความเสี่ยงมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์วิทยาเขตตรัง
โอ้อันนี้อันนี้อันนี้เอี่ยมใหม่เอี่ยมเลย
นะฮะเปิดเลยนะฮะใหม่ตอนนี้คือทุกมหาลัยเริ่มมีนะฮะ
ฮะ ครับ
คณะบริหารธุรกิจความเสี่ยงและอุตสาหกรรมบริการเอกการประกันวินาศภัยครับ
ครับ
เอ แบค ครับ
นี่
นี่ <laughs> ชัดเจน
ได้มีมีคอมนี่สะดวกสบายเลยนะครับ
ฮะ ครับครับ
ก็ถือว่าเป็นข้อมูลที่ดีนะครับผมว่าน้องๆที่
ครับ
สนใจนะครับถ้ากลับไปย้อนฟังอย่างที่คุณเอกพูดเนี่ย
ครับ
ลองไปเลือกดูนะครับแต่
ฮะ
ผมผมผมเน้นนะฮะว่า น้องต้องชอบคณิตศาสตร์ก่อน
ครับ
ถ้าน้องไม่ชอบคณิตศาสตร์แล้วอยากรวยด้วยสาขานี้เนี่ยเป็นไปไม่ได้ฮะไม่ได้ฮะต้อง
เหนื่อยฮะเหนื่อยเหนื่อย
ต้องน้องต้องรักเรื่องของคณิตศาสตร์ก่อนเพราะว่า
ครับ ครับ
อย่างที่บริษัทผมเนี่ยผมผมเคยไป รับการสัมมนาอยู่ครั้งหนึ่งนะครับเรื่องของการประกันภัยรถยนต์เนี่ย
ครับ ครับ
แล้วเราก็ ก็มีคณะมีนักคณิตศาสตร์ประกันภัยของบริษัทมามาจอยด้วยนะครับ ก็เขาทำวิจัยย้อนหลังไป ห้าปี นะฮะแล้ว ทำคาดการไปอีกข้างหน้าอีกห้าปี
ครับ
สำหรับรถ แค่เลือกรถ สามประเภทนะฮะรถเก๋งเล็กอย่างที่ผมเล่าให้ฟังรถเก๋งใหญ่
ครับ ฮะฮะ ครับ
แล้วก็รถ เอส ยู วี
ครับ
ผมเห็นข้อมูลทางสถิติเนี่ยเขายกมาให้พวกผมดูนี่ประมาณสองลังนะฮะแล้วผมบอกว่าตายแล้วแล้ว
<laughs>
เอามาให้ผมอย่างนี้แล้วผมจะยังไงเนี่ย
ครับ
คือเขามองไปถึงขนาดที่ว่าเอ่อ อย่างรถเก๋งเล็กเนี่ยจะมีใครใช้บ้างคนอายุกลุ่มไหน
อืม ครับ
แบ่งเป็นผู้ชายหรือผู้หญิง
ครับ
นะครับ แบ่งกลุ่มอายุด้วยถ้าผู้ชายกลุ่มไหนใช้เยอะ
ครับ
ถ้าผู้หญิงกลุ่มไหนใช้เยอะ
ซึ่งความเสี่ยงมันเฉลี่ยไป
มันมันปันไปเลยนะฮะ
ฮะ
เสร็จแล้วพอมาแบ่งกลุ่มเสร็จปุ๊บแบ่งอาชีพอีก
ครับ
อาชีพไหนก่อให้เกิดความเสียหายเยอะ
มากที่สุดอะไรเงี้ยนะครับไล่มา
อาชีพไหนที่ก่อให้เกิดความเสียหายน้อยอีก
ครับอันนี้ก็คือที่มาของคำว่าขั้นอาชีพ ค่าเบี้ยประกันก็จะไม่เท่ากันแล้วตรงนี้
ใช่ครับ ไม่เท่าละ
ใช่ไหมฮะ
นะครับก็อย่างอันหนึ่งที่เราเห็นที่เราเห็นวันนั้นเราก็ขำกันนะฮะว่าเอ่อรู้สึกผมจะเคยคุยครั้งหนึ่ง กลุ่มที่ขับรถปลอดภัยที่สุด
ครับ
อันนี้ผมพูดรวมเลยนะฮะทุกประเภทคือกลุ่มผู้หญิงโสด
ฮะ อืม
อายุไม่เกินสามสิบ
ปลอดภัยที่สุด
ครับ
ครับ
กลุ่มนี้เป็นกลุ่มที่เบี้ยถูก
อ๋อครับ
กลุ่มผู้หญิงโสดแต่ว่าต้องเกินต้องต้องเกินสิบแปดนะฮะคือมีมีใบขับขี่
อายุเกินสิบแปดแต่ไม่เกินสามสิบ
สามสิบแล้วเป็นผู้หญิงโสด
ครับ
กลุ่มนี้เนี่ยจะใช้รถเล็ก
ครับ
แล้วจะเป็นรถที่ซื้อด้วยกำลังความสามารถของตัวเอง
ครับ
นะฮะแล้วจะรักรถมาก
จะทนุถนอมจะอะไรจะขับอะไรจะเราค่อนข้างจะระวัง
อ่าแล้วจะขับจะจะค่อยๆจะระวังแล้ว
ฮะ
เอ่อกลุ่มนี้จะเป็นวัยที่ยังปะเปรียวอยู่อะฮะคือหูตาดี
ครับ ครับ
มีอะไรตัดหน้าก็เบรกทันอะไรอย่างเงี้ยฮะ
ครับ
กลุ่มนี้ความเสียหายในส่วนของสถิตินะฮะ
ครับ
ที่บริษัทผมลองลองทำวิจัยดูเนี่ย
ครับ
น้อยที่สุด
อืมอันนี้ก็คือหน้าที่ของนักคณิตศาสตร์ประกันภัยนั่นเอง
ครับ
ปิดท้ายช่วงนี้ครับคุณสุกลครับผมมีสถิติจาก
ครับผม
อ่า career cast dot com นะครับเป็น
ครับ
กระทรวงแรงงานของอเมริกาครับเขามีการจัดอันดับสิบอาชีพที่ดีที่สุดในปีที่แล้วฮะ
ครับ ใช่ครับ
คำนวณจากรายได้ความเครียดการจ้างงานสิ่งแวดล้อมนะฮะในเรื่องของการ จัดอันดับอาชีพที่น่าทำที่สุดแล้วมีความสุขที่สุดนะครับอันดับสิบครับนักวิเคราะห์ระบบคอมพิวเตอร์นะฮะ
ครับ
เงินเดือนก็คือได้ประมาณสองล้านสี่แสนบาทต่อปีคำนวณมาเป็นบาทแล้วนะครับก็ตกเดือนละ
ครับ
สองแสน
ครับ
อันลำดับที่เก้าครับนักกายภาพบำบัดครับสองล้านสามแสนบาทต่อปีลำดับที่แปดจักษุแพทย์ครับ
อืม
จักษุแพทย์นะครับ
ยัง
สองล้านแปดแสนห้าหมื่นบาท
ยัง ยังเป็นอันดับแปด
ครับ อันดับเจ็ดนักกิจกรรมบำบัดครับสองล้านสามแสนบาทต่อปีอันดับหกผู้ดูแลสุขภาพฟัน สองล้านหนึ่งแสนบาทต่อปีอันดับห้าครับนักวางแผนทางการเงิน สามล้านบาทต่อปี Financial Planner นะครับ
ครับ
อันดับสี่ครับนักโสตศาสตร์วิทยาครับสองล้านบาทต่อปี อันดับสามครับวิศวกรซอฟต์แวร์ครับสองล้านหกแสนบาทต่อปี อันดับสองครับ วิศวกรชีววิทยาสองล้านห้าแสนบาทต่อปีและอันดับหนึ่งครับ นักคณิตศาสตร์ประกันภัยนี่คือเงินเดือนเฉลี่ยเริ่มต้นนะครับ
ครับ
นักคณิตศาสตร์ประกันภัยนะครับสองล้านเจ็ดแสนบาทต่อปีแสดงว่ารายได้ไม่น้อยเลยนะแล้วก็มีความสุข
ครับเยอะ เยอะ นะฮะแล้วก็ทำงานมีความสุขด้วยนะครับ
นะฮะ ครับ
ก็จากข้อมูลที่ผมมีนะฮะ
ครับ
สหรัฐเนี่ยเขาบอกว่าอยู่ที่เฉลี่ยประมาณเอ่อหนึ่งหนึ่งแสนเหรียญ สหรัฐนะฮะ กลางๆนะครับแล้วก็ถ้าเป็น
ครับ
ฮ่องกงนี่คือหนึ่งล้านเหรียญฮ่องกง
ครับ
ต่อปี
ก็ประมาณห้าล้านบาทประมาณนั้นนะนะอัตราแลก
เริ่มต้น เริ่มต้นก็ก็เนี่ยฮะก็พอๆกับบ้านเราพอๆกับบ้านเราครับ
อัตราแลกอัตราแลกเปลี่ยน ครับ
พอๆกับบ้านเรานะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยเอ่อ ดูแล้วเนี่ย เป็นอาชีพหนึ่งที่น่าสนใจนะฮะสำหรับท่านที่สนใจเนี่ยคุณพิเชษฐ์เจียรมณีทวีสินเนี่ยเขามีหน้าแฟนเพจของเขา
ครับ
นะครับแล้วเขาก็มี หนังสือรู้สึกจะแปลเป็นไทยด้วยว่าสิบ ไขความลับสิบสุดยอดอาชีพ
อือฮึ
นะฮะผมลองเข้าไปดูในแฟนเพจของเขาแล้วก็เขาขายหนังสืออันนี้ด้วย
ครับ ครับ
แล้วก็เขาคงจะอธิบายด้วยแหละว่า คือในสิบอาชีพเนี่ยมันมีอาชีพนักคณิตศาสตร์ประกันภัยด้วย
ครับ
นะฮะแล้วก็ เขาก็จะไขให้ดูว่าถ้าอยากจะเป็นนักคณิตศาสตร์เนี่ยจะต้องทำ
ต้องเตรียมตัวยังไงต้องอะไรยังไงนะครับแหมก็ต้องมันเหมือนกับการการลงทุนให้กับอนาคตนะครับก็ต้องต้องแลกมาด้วย
ต้องอะไรยังไงอ่า ใช่ครับ ครับ
เวลาเรื่องความทุ่มเทเรื่องของทุนทรัพย์ในการที่จะพัฒนาตัวเองให้กับให้น้องๆที่จะไปถึงจุดนั้นได้
ครับ ใช่ครับ
ก็เช่นเดียวกัน
ใช่ครับ
นะครับเอาละครับวันนี้ขอบคุณคุณสุกลจุมปามันนะครับ
ครับผม
ครับพุธหน้าเจอกันใหม่ครับเรื่องราวที่น่าสนใจเดี๋ยวเราจะประชาสัมพันธ์ล่วงหน้าทางแฟนเพจเหมือนเดิมนะครับครับผมสวัสดีครับ
ได้ครับครับ ครับสวัสดีครับ
ช่วง Insurance Talk ตอบข้อสงสัยเรื่องประกันภัยแบบครบวงจร ดำเนินรายการร่วมโดย คุณสุกลจุม